ครับก็นี้มาซ่อมแอร์ครับ ลักษณะของการเสียแอร์เครื่องนี้นะครับ คือ พัดลมระบายความร้อนไม่หมุนนะครับ แล้วก็ด้านล่างไฟติดไฟสีเขียวขึ้นนะครับ แต่ว่า ใบพัดลมไม่หมุนนะครับ สองสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ด้วยกันคือมอเตอร์พัดลมเสียกับคาปาเสื่อม แล้วก็ เราจะมาดูไฟกันครับว่าไฟมันเข้าเครื่องหรือเปล่าลองมาดูกันครับ ครับเป็นคาปานะครับ ใบติดครับผมนี่ ถ้าหมุนแล้วไม่หมุนอย่างนี้นะครับ คือใบติด อย่างนี้ต้องรื้อครับรื้อออกมาแล้วก็ ทำการ ดูแต่ละลูกปืนนะครับ ว่ามันหนืดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อออกมา หรือกระแจะน็อตสองตัวแล้วแกะโครงออก เอ่อ โครงออกไหม เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ ว่าจะเอาโครงไหมครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็มันจะมีน็อตนี่ครับ ตามแนวมันครับ แล้วก็ หงายไว้งี้ แล้วออกไว้ตรงอื่นก็ได้แล้วเราจะ มาถอดใบออกครับ ตรงนี้จะเป็นถ้าจะถอดใบนี่ต้องมี ตัวหกเหลี่ยมนะครับ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสลัก ทีนี้เราเอาใบออกแล้วก็แค่หมุนตรงนี้นะครับนี่ มีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ นี่ครับ ก็ดึงออกมางี้ครับ ดึงมาทั้งยวง เราจะไปทำด้านล่างกันนะครับ เพราะว่า ต้องไปเอาหกเหลี่ยมมานะครับ ทีนี้สายไฟเราตัดยังไง ตัดแบบนี้นะครับ ตัดเสร็จอย่างนี้ครับ เราก็เหลือต่อไว้ครับ เพื่อจะต่อให้โดนสายเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปเลื่อนเลยครับนะครับเพื่อนต้อง นี่ครับ ใช้ หกเหลี่ยมนะครับ หมุนน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ดึงออก ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ มันหมุนไม่ไปเลยครับ มันติดเลยครับ คือ มันติดไปแล้วครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นน็อตนะครับ แล้วก็ขันน็อตออก แล้วก็ ไขควงปากแบนนะครับ งัดออกนะครับ ก็ ครับ งัดตรงนี้ครับ หลังจากที่เรา น็อตออกแล้วนะครับ อืมหนาเกิน ก็ ลูกปืนนะครับ สนิมมันขึ้นนะครับเนี่ย ก็เกือบไหม้นะครับ เกือบปวดลวดไหม้จับไม่ได้นะครับ ร้อน เดี๋ยวเรา จะเคาะเอาด้านล่างออกด้วยนะครับ ร้อนครับ มันค่อยๆกระเติบออกทีละนิดทีละนิดนะครับ ครับพอมันหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ มันก็เป็น ลูกตุ่มเนาะ สิ่งที่มันเสียนะครับมัน เอ่อ เออเออเออร้อนตลับลูกปืนตัวบนไม่เสียนะครับนี่หมุนได้อยู่ เสียตัวล่างครับผม ครับตัวล่างมัน น่าจะติดนะครับ เดี๋ยวผมเอาโซแลกขีดเข้าไปก่อนครับ ขีดขีดตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย ครับมันจะลื่นแบบนี้นะครับทีนี้ข้างบนมันไม่ติดนะครับมันติดติดด้านล่างนะครับ แล้วก็ นี่ถ้าเราปล่อยอีกหน่อยมันจะไหม้นะครับเพราะว่ามันร้อนมาก เดี๋ยวเราเอานี้ใส่แล้วก็ลองหมุนดู ว่ามันหมุนได้ยัง ครับขยับขยับดูงี้ครับ ตรงนี้ต้องหมุนติ้วเลยนะครับถึงจะได้ หาอะไรลองนี้ไว้ก่อนครับ นี่ นี่ผมใส่เบาๆเนาะ จับดูนะครับ เริ่มหมุนได้แล้วครับผมเมื่อกี้มันติดเนาะ ผมเอามืออุดไว้เนี่ย ก็โซแลกขีดเข้าไปอีกครับผม ให้มันไปละลายจาระบีที่เหนียวหนืดอยู่ข้างในครับ แล้วก็ น้ำมันจักรหยอดเข้าไป นี่ก็หมุนนะครับ ครับหมุนได้แล้วครับผมคล่องตัวแล้วเนี่ย นะครับ นี่ก็ถือว่าเริ่มดีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะระบีมาใส่นิดนึงนะครับ ครับผมก็นี่เป็นจระบีกระปุกธรรมดาแล้วครับ จริงๆมันต้องเปิดฝาใส่นะครับทีนี้เพราะว่า ผมไม่มีอุปกรณ์เปิดนะครับก็เลยยัดยัดไปงี้เลยครับ นะครับ โอเคครับอันนี้เราจะทำเพาะใช้ได้ก่อนเป็นครับเพราะว่าช่วงนี้ เป็นวัน เปิดร้านนะครับอันนี้ ก็ เราจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เราค่อยทำใหม่นะครับทำให้มันดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปให้เหมือนเดิม ใส่เข้าไปเลยครับ ตรงนี้เราเอาจระบีใส่นิดนึงนะครับเพื่อเวลาใส่มันจะได้ ง่ายๆขึ้นนะครับ เห็นไหม เราใส่มันจะได้เวลาออกด้วยนะครับมันจะได้ง่ายๆขึ้น อย่างก็ไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ แล้วก็รูดใส่ให้มันทั่วกัน โอเค เสร็จแล้วก็วางลงไปเลยครับ ก็ตำแหน่งมัน ดูตำแหน่งเดิมก็ได้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะ ทา เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ จะได้เข้าง่ายๆ โอเค ดูรอยเดิมก่อน รอยเดิมอยู่นี่ นี่ครับรอยเดิมมัน ก็ให้มันเข้ารอยเดิมก็ได้ครับหรือเอารอยใหม่ก็ได้นี่ครับ เข้าได้ง่ายเลยครับไม่เหมือนตอนถอดนะครับตอนถอดต้องเคาะตั้งนานครับ ตัวนี้เราก็เป็นแหวนนะครับก็ แหวนตัวนี้มันอยู่ด้านล่างหรือเปล่า ออกมาก่อนครับผมว่ามันอยู่ด้านล่างยังไงนะครับ แหวนนี้อยู่ด้านล่างครับ อยู่ที่ว่ามันเคาะออกยากไหม ครับออกง่ายมากเลยครับผม โอเคอยู่นี้แหละครับผม อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ตรงนี้เลย ใส่ไปเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันใส่ไม่ยากแล้วครับผม ใส่ง่ายแล้ว
จะลืมเอานมนมเค้กอีนางไม่กินเค้กกาแฟ เนาะ
ใส่ง่ายๆเลยครับ นี่ก็ น่าจะเป็นแหวนรองตัวนี้นะครับโอ้โหเกือบท่วม นี่ก็จะบีทาหน่อยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ โอเคนี่ครับตัวนี้เป็นแหวนรองตัวนี้ใส่อย่าลืมใส่นะครับ ก็สวมเข้าไป สวมเข้าไปตรงๆนะครับ นี่ครับ มันจะหมุนลื่นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยครับผม โอเค ตรงนี้เราจะระบีทานิดนึงนะครับ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยได้อยู่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วก็ ต้องถอดแล้วไปซื้อใหม่ครับตัวนี้เป็นงานฉุกเฉินนะครับเราก็ไม่ต้องถอดแล้วไปซื้อใหม่ครับเราก็ใช้ตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็ทาครับมันจะได้เข้าง่ายๆเวลานั้นเราจะได้ อ่าไม่ต้องเคาะแรงๆครับ กันสนิมได้ด้วยครับจระบี แล้วก็ใส่ไปตำแหน่ง นี้ไม่มีตำแหน่งเนาะ ใส่ตรงรูแล้วกันครับนี่นี่เห็นรูมันครับนี่ รูนี่โอเค แล้วก็ดูรูมันครับ เคาะลงไปเบาๆครับ แล้วก็หมุนดูครับนี่ ครับหมุนคล่องตัวแล้วครับผม ครับ โอเค นี่ครับ แล้วเราก็ไปหาน็อตมาใส่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะประกอบเข้าไป ท่อหดนะครับแล้วก็แหวนนะครับแหวนนี่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะอะไรถึงขาดไม่ได้นะครับเพราะว่า เจ้ารูรูที่จะยึดตรงนี้นะครับมัน มันกว้างกว่าหัวน็อตเรานะครับเราต้องเอาแหวนใส่นะครับอย่างนั้นจะหลุดนะครับ ยึดน็อตให้แน่นทุกตัวแล้วครับตัวนี้ด้วยนะครับหกเหลี่ยมด้วยดึงดูด้วยนะครับว่ามันจะหลุดไหมครับ หมุนดูครับนี่ โอเคหมุนคล่องตัวแล้วครับผมเรามีถึงวิธีการต่อสายนะครับ ให้เพื่อนๆนำท่อหดตัดสั้นๆนะครับแล้วก็ สวมกันเข้าไปที่สายไฟทุกเส้นนะครับแต่ละสีของมันเลยนะครับ เสร็จแล้วนำไฟแช็กลนไปที่สายไฟแต่ละเส้นที่เราพันเมื่อสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมในต่ออีกสองเส้นก็เสร็จแล้วครับ ครับเพื่อนครับก็ตอนนี้เราต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวใช้เทปพันสายไฟพันสักนิดนึงนะครับแล้วก็ เก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลยครับ ครับเพื่อนครับขั้นตอนสำคัญเราต้อง นี่ครับพันสายแอร์อย่าให้มันระเกะระกะนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวมันไปโดนใบนะครับเดี๋ยวมันโดนใบเนาะมันก็หมุนดูคล่องตัวแล้วครับ นี่ก็เก็บซีเก็บอะไรเรียบร้อยครับตรงนี้ถ้ามีน็อตก็ขันซีติดไว้ตรงนี้เลยครับถ้าเกิดว่า ไฟเขียวขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ แอร์มีลมออกแล้วเย็นนะครับไฟเขียวขึ้นแอร์มีลมออกแล้วเย็นแสดงว่าคอม คอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนก็คือพัดลมที่อยู่ในกล่องข้างบนนะครับมันทำงานมันหมุนได้ปกติ ถ้าเกิดว่าไฟเขียวขึ้น มีแต่ลมออกที่แอร์นะครับแสดงว่า อ่าบางครั้งนะครับคอยล์ร้อนหรือพัดลมคอยล์ร้อนที่อยู่ด้านบนอาจจะหยุดหมุนนะครับเราต้องไป test ดูก่อนนะครับแล้วก็ ดูก่อนว่าพัดลมช็อตหรือเปล่าเสียหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันช็อตมันเสียเราก็เปลี่ยนวิธีนี้ก็ได้นะครับหรือเอามาซ่อมเองก็ได้ถ้าไม่อยากซ่อมก็ถอดมอเตอร์นะครับยกไปทั้งยวงนะครับไปซื้อที่ร้านแล้วก็มาใส่เอง ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับที่แอร์ไม่เย็นนะครับ พอมีแต่ลมออกเราต้องไปสังเกตข้างนอกด้วยครับว่าไฟเขียวขึ้นแล้ว คอยล์ร้อนหรือพัดลมคอยล์ร้อนด้านบนมันหมุนหรือเปล่านะครับถ้าไม่หมุนเราก็ test ดูที่ ค่าปลานะครับตัวสี่เหลี่ยมดำๆนะครับ ดูว่ามันแตกหรือว่าค่ามันล้นเปล่าถ้าเกิดเราหมุนที่ใบนะครับใบ พัดลมมันหมุนได้คล่องตัวนะครับแต่ว่า เวลาไฟเขียวขึ้นมันไม่หมุนนะครับเราต้องอดูที่คาปานะครับว่าคาปาเสียหรือเปล่าหรือหรือเอาไปเปลี่ยนมาเลยก็ได้นะครับลองมาใส่ดู จะได้ประหยัดต้นทุนในการ จ้างช่างหรือช่างอาจจะหายากเนาะหลายวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็ ดูช่องเกษตรอีสานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะนำมาฝากเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ